อันนี้ต้นเงินของเรานะคะ เราเอาไว้ข้างนอกค่ะ ปีนี้ไม่เอาเข้าบ้าน ดูสภาพเขาก็สมบูรณ์ดี ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความหนาวเลย ก็แสดงว่าเขาชอบอากาศเย็นอยู่นะ ก็เลยทิ้งไว้อย่างนี้เลย สภาพโอเค 100% เลยค่ะ สวยรอเขาออกดอกเนาะ เขาบอกว่าถ้าต้นเงินออกดอกก็จะมีโชคมีลาภ มีลาภให้ทาน <laughs> พูดตลกไปละ <laughs> สมบูรณ์มากค่ะ ใบใหญ่ เอามีความสุขค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มแตกออกมาอีกแล้วหน่อยนึง ใบเล็กๆเริ่มโผล่ออกมาแล้ว